สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพามาชมดอกพวงชมพูนะคะ เราจะมารู้จักกับดอกพวงชมพูนะคะ พวงชมพูนี้เป็นไม้เลื้อยขนาดกลางนะคะ อายุหลายปีนะคะ เลื้อยได้ประมาณ ห้าถึงสิบสอง เมตรทีเดียวเลยนะคะ ใบมีลักษณะคล้ายรูปหัวใจปลายเรียวแหลมนะคะ แล้วก็โคนใบเว้าเป็นรูปหัวใจนะคะ ใบเรียบค่ะ แผ่นใบคล้ายกระดาษนะคะ แล้วก็ดอกนะคะออกเป็นช่อกระจุกที่ซอกใบและปลายยอดนะคะ ดอกมีจำนวนมากนะคะ กลีบดอกสีขาวหรือว่าชมพูนะ โคนกลีบจะเชื่อมติดกันค่ะ ออกดอกได้ตลอดทั้งปีนะคะ มักจะออกดอกดกในฤดูร้อนนะคะ มีรูปคล้ายหัวใจสีน้ำตาล อัตราการเติบโตนี้เร็วนะคะ ควรตัดแต่งทรงให้พุ่ม แล้วก็เจริญเติบโตได้ได้ดีในดินร่วนระบายน้ำได้ดีนะคะ ชอบแสงแดดเต็มวันค่ะ ไม่ชอบน้ำขังนะคะ ขยายพันธุ์ด้วยการเพาะเมล็ดหรือว่าปักชำกิ่งก็ได้นะคะ นอกจากนี้พวงชมพูเป็นไม้สื่อความรักนะคะ หมายถึงว่าความไออันเป็นเนื่องมาจากกลีบดอกที่มีความบอบบางและมีสีชมพู ซึ่งหมายถึงความรักอันบริสุทธิ์นะคะ ต้นพวงชมพูก็จะหมายถึงว่าการให้และการดูแลความรักอันบริสุทธิ์สำหรับหัวใจที่บอบบางให้อยู่คงตลอดไปนะคะอดอกพวงชมพูนี่สามารถที่จะเอาไปทำเป็นอาหารได้นะคะ โดยการนำช่อดอกอ่อนนะคะ มาชุบแป้งแล้วเอาไปทอดนะคะ กินเป็นของว่างได้นะคะ ทำน้ำจิ้มนะคะ พวงชมพูนะคะ ให้ร่มเงาได้นะคะ ถ้าเราทำเป็นแบบเป็นซุ้มให้เขานะคะ ก็สามารถที่จะบังแดดได้นะคะ เป็นต้นไม้มงคลนะคะ เพิ่มความสวยงามนะคะ แล้วก็สร้างสีสันให้กับบ้านเป็นอย่างดีเลยทีเดียวนะคะ อันนี้ก็สำหรับพวงชมพูนะคะ ไม้เลื้อยดอกสวยนะคะ ปลูกง่ายกินได้ด้วยนะคะ ก็เอามาให้ชมกันนะคะ ขอบคุณนะคะที่รับฟังและรับชมจนจบค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอให้มีความสุขกับสีสันของดอกไม้นะคะ ดอกพวงชมพูของเรานะคะ ขอบคุณมากมายค่ะ ก็พบกันใหม่นะคะสำหรับพืชดอกทั้งหลายนะคะ ขอบคุณค่ะ